สวัสดีครับแนวทางของหุ้นดาวโจนส์สามรัฐประจำวันที่ เจ็ด เมษายนนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดติดตามด้วยครับ สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดเล่นนะฮะผมมีคลิปเทคนิคการแทงหวยหุ้นสำหรับมือใหม่นะครับเข้าไปศึกษากันดูเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป ใครที่สนใจหวยหุ้นกลางวันนะครับ ผมทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ให้ใต้คลิปเหมือนกันเข้าไปกดติดตามไว้นะฮะ ผมลงให้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ต้องขออภัยสำหรับเมื่อวานด้วยนะครับที่ไม่ได้ลงแนวทางให้ งานยุ่งจริงๆครับ อ่ะมาเริ่มแนวทางวันนี้กันครับ รัสเซีย เด่นตัวแรกครับแปด ตัวเจาะ แปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดหกแล้วก็แปดเก้าครับ เด่นอีกตัวฮะ เจ็ด ตัวเจาะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดเก้าครับ ต่อมา อังกฤษครับ ผมไม่ได้เช็คสถิติย้อนหลังนะฮะเพราะว่าเมื่อวานผมไม่ได้ลงให้ แนวทางตัวแรกครับ เจ็ด ตัวเจาะนะฮะเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหกแล้วก็เจ็ดแปดครับ เด่นอีกตัวก็คือแปดครับ ตัวเจาะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดห้า แล้วก็แปดหกครับ ต่อมา เยอรมันนะครับ เด่นตัวแรกครับสี่ ตัวเจาะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่ห้า สี่เจ็ดแล้วก็สี่แปดครับ เด่นอีกตัว ห้า ตัวเจาะนะครับห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก ห้าแปดแล้วก็ห้าเก้า สุดท้ายดาวโจนส์ ทางวันนี้ครับเด่นตัวแรกหก ตัวเจาะนะฮะหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ หกเจ็ดแล้วก็หกแปดครับ เด่นอีกตัวฮะ เจ็ด ตัวเจาะเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดเก้า โอเคลองพิจารณาดูนะครับแนวทางที่ผมให้วันนี้ ยังไงฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ